วันนี้เราอยู่กับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ติดตั้งชุดพับกระจกข้างนะครับ เป็นตัว Full Option เลยตัวนี้นะครับผม นะ เรามาดูนะฮะ หลักการทำงานนะฮะ ง่ายๆนะครับ ปกติเนี่ยปุ่มตรงนี้นะฮะ มันจะออโต้แค่บานคนขับ ทีนี้เรากดปุ๊บ มันจะออโต้ทั้งสี่บานเลยนะฮะ นี่ครับ กระจกจะขึ้นให้ทั้งสี่บานเลยนะครับ อ่าอ่าเราดับ ดับปุ๊บ อ่า ล็อกรถ กระจกจะพับนะครับ ล็อก คลายล็อก ล็อก อ่า ล็อก unlock ล็อก อ่า กระจกจะลงให้อัตโนมัติ ทุกบานนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ถ้าเราล็อก อ่า แล้วเรากดล็อกอีกทีนึง กระจกก็จะขึ้นให้ทั้งหมดสี่บานเหมือนเดิมนะครับ นี่คือชุดพับกระจกข้าง Ford อัตโนมัติแบบ Full Option เลยนะครับผม มันจะลงนิ้วหนึ่งนะครับ นะกดล็อก unlock นะมันจะลงขยับ ค่อยๆขยับลง ล็อก unlock ล็อก นะฮะ ล็อก unlock ล็อก กดล็อก ล็อกอีกทีหนึ่ง มันจะขึ้นให้ทั้งหมด โอเคนะครับ